บ่มีมือพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เป็นเที่ยงคืนยัง สิบสองโมงยัง มาหาหมอ มาสิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง เป็นหยังพี่น้อง บิดท้อง เกือบสะแลนแตน ตั้งแต่ห้าโมง กินยายิงแม่ ยาอีแม่ก็เข็มหนึ่ง กินยาอีแม่เอาบ่อยู่พี่น้อง บิด บ่ได้ว่าโทรหาหมอว่ามันสิเดึกกว่านี้ ตะกี้ว่าสิออกมาแต่หัวแลงนี้ อีแม่ซักยาให้ ยาอีแม่ก็บ่อยู่ อ่ะ บ่จ่อย <laughs> ดีๆ อ้อแอ้ สาเหตุมาจากตำ ตำเมี่ยงหัวสิไคใส่หน่อไม้ส้ม กินอยู่โรงเรียนพี่น้อง แม่ครูอันน่ะเพิ่นตำมาฝาก กินกับเด็กนักเรียน ตอนนี้คือห่วงเด็กนักเรียน เป็นแต่ข้อยก็พอว่ะ บ่อยากให้นักเรียนเป็น ออกมาหาหมอบ่อนพาลูกมาหั้นแหละพี่น้อง บรรยากาศขี่รถจักร ขอขออนุญาตนำพี่น้อง ทั้งขี้ทั้งหาก บิดพร้อม มันบิดมาบาดใดเป็นตาตายอีหลีอะหลอ จนว่าอ๋อสิบ่ยังพู้นแหล้วว่ะ เบิ่งเอาข้อยเด้อจ้อยเอ้ยว่ะ อีหลีพี่น้อง เออ มื้อนี้ถ่ายคลิปก็ยังบ่ได้ลง ถ่ายคลิปแล้วแล้วก็เจ็บท้องเลย บิดท้องเลย ตอนนี้หมอเพิ่นยังไปเบิ่งคนเจ็บ ออกมาเฮิงเติบแล้วพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายคลิป ล็อกแขน ใส่น้ำ ใส่ยาอีก คันบ่ไข้ก็ได้ใส่ยาอีก จักสิเบิดเท่าใดพี่น้อง <laughs> ทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งตัวเองอีก โอ้ บ่น่าเลย นี่หมอมาแล้ว
สบายดีพี่น้อง เสื้อแขนยาวหั่นนะเมื่อยนำอากาศนี่เด้ สืบต่อเมื่อคืนถ่ายคลิปบ่จบ สืบต่อพี่น้อง ซื้อเนื้อหนึ่งพันบาท
สบายดีพี่น้อง
สิเฮ็ดงาน งานหมั้นหรือว่างานขอแม่นบ่แม่
เออ
งานขอ ของของอันเอื้อยนก นกผู้ที่ไปกับเขาตลอดนั่นแหละพี่น้อง ลูกป้ากวน เป็นลูก เอื้อยของท้าพ่อ เอื้อยท้าพ่อก็เป็นป้าเฮาฉะนั้นเฮาก็ต้องเอิ้นเอื้อยนก งานขอแม่นอยู่เฮือนเขาพุ่น เนื่องจากว่า เขาเจ้าบ่อยู่เขาเจ้าฝากเงินมาให้ทางให้ท้าพ่อเฮ็ดให้ บ่แล้วก็ซ้ำอีแม่อีพ่อนี่เป็นพ่อเป็นแม่ให้ว่าสิซะเนาะแม่
อืม
เออ เป็นเจ้าโคตรก็แม่น
ลายใบของบวช
อืม
เป็นยังกันเป็นคนมีเส้นแลน
เจ้าโคตรกับเจ้าโคตรก็อยู่นี่พ่อแม่ก็อยู่นี่พี่น้องว่าสิซะอืม แล้วก็เนื้อเนี่ยก็เขาฝากเงินมาให้พันบาท แล้วก็สิเฮ็ดกินเขาไปสู่แขกสู่คนกินแล้วก็ซื้อหมูขอบเคย พิธีสำหรับพิธีแม่นไปเฮ็ดอยู่เฮือนเขาเจ้าแต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะมาเฮ็ดอยู่เฮือนเฮาเฮ็ดแล้วแล้วจังเอาเขาไปเพราะว่า อยู่พู้นมันบ่มีไผบ่มีไผอยู่พี่น้อง อืมพ่อแม่ก็มีอยู่แต่ก็ สิว่าได้แหละอืม บ่ฮู้เฮ็ดบ่ฮู้ทำว่าสิซะ ก็เลยมาอาศัยทางนี้ นี่ก็เงินเพิ่นซื้อให้ให้เฮ็ดฮีตเพิ่นนั่นแหละซื้อสู่เฒ่าสู่แก่กินอาหารการกินเฮาต้องเฮ็ดลาบขาวเด้เนาะแม่เนาะ
บอกให้เราเที่ยวอย่างเดียว
นอนเพียงอย่างเดียวบ่ได้หลายคนบ่
เออบ้านนว่าอากสิประมาณสิบ บ้านเฮาก็สิบปลาย
สิพอกินบ่นี่
โอ้ยพออะไรกับหมูเนี่ยเด็ก
เออหมูแน่
เอาแก้มหมูเอาขนาดหมู
นอนไอ้สิเฮ็ดน่ะนอนเพียพี่น้อง
คือว่าสิเอาปลาอะไรมันได้ตีแล้วก็เลยเอาตี
สำหรับงานหมั้นแม่นจัดขึ้นในมื้อวันเสาร์ ออกใหม่ค่ำหนึ่ง เดือนใดแม่
ไปสอง
เดือนสองบ่ เดือนสองวันเสาร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เดือนสิบสองพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันหลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ หลายปีแล้วแล้วก็ยังบ่ได้ขอบ่ได้แต่งพี่น้อง บัดนี้ซุเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำได้แล้วก็ฝากมาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง ขอส่งให้มันแล้วเนาะ
ส่งซื่อๆกินหมูผักตู
ขอส่งกินหมูผักสู่เมียน
เมียน งานแต่งยังบ่ฮู้
งานแต่งน่ะยังบ่จักพี่น้องฮอดขั้นตอนนี้แล้วก็ อันนี้เอิ้นว่าขั้นตอนที่หนึ่ง
คันว่ามีก็ขอพร้อมแต่งพร้อมก็ได้มันบ่มี เอาเนี่ย ยามได้แต่ง ยามใด อื้อหือของเขา
เจ้าภาพเพิ่นแม่นหาเงินบ่ได้ขึ้นมาเนาะมีแต่ฝากเงินขึ้นมาให้ทางนี้เฮ็ดให้นกกับเขากับพี่น้องสั่นจำแหละพี่น้องพี่น้องสั่นมัดจำทั้งพ่อพ่อของเอื้อเขาก็เป็นอ้ายของอันตะเขียวอีพ่อนี่ลูกหลาบ่แม่
อืม
ก็เรียกประกวนลูกหลาบ่แม่น
เออ กวนกับน้องมันด้วย
ประกวนน่ะน้องลุงดวงเอื้อน้องซุเพิ่นน่ะมีสามคนนี้เนาะลูกคิงพ่อคิงน่ะลุงเหลื่อมน่ะก็ติดพ่อแม่นบ่
อืม
พ่อแม่เดียวกันน่ะมีแต่สามคนนี้พี่น้องทางพ่อมีแต่ส่ำนี้แล้วพี่น้องสั่นมัดจำทางเขาอันเอื้อล่างน่ะก็พี่น้องทางพ่ออยู่แต่ห่างออกไปอีก
แม่แม่กับแม่ใหญ่เขาสองไอ้น้อง
อืมแม่ตาเขียวกับอันแม่ป้าอุ่นสองเอื้อน้องเฮานี่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนั่นนี่เนาะแม่เนาะลูกหลานเฮานี่เนาะเขาอีร้อยพี่เนาะเหลนเนาะ
อืมบอกเอาออกไปซอยกินเนี่ยก็กินก็กิน
อืมบ่แซ่บ
ไม่ต้องเอาออก
เนื้อ หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอาเข้าตู้ไว้เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันศีลดับและเราต้องเตรียมไว้แต่มื้อนี้เอาเข้าตู้ไว้วันเสาร์อ่าอีพ่อเขาก่อนแม่นบ่เจ้าเลยต้องเฮ็ดกินไว้แม่นบ่หรือสิเฮ็ดไว้แต่กลางคืน
บ่บ่บ่เขาน้ำกันเดี๋ยวรถใหญ่เขาไปน้ำกันน้ำในตุกน้ำตุกในติบเขาติบน้ำของกินของอยาก
ข้าวน้ำหนึ่งไปแต่พี่เลย
สะอาดสิ หนึ่งไปแต่พี่แน่ให้ประกวดหนึ่งแน่จังไรสิหนึ่งทำใดจำบ่พ่อเขาเลยหนึ่งไปแต่พี่แน่เขาก็หนึ่งเอาจะหัวไปติบเขาติบน้ำเพิ่นก็ไปหายืมเพิ่นของเพิ่นค่ะตะกี้ก็ว่าหนึ่งไปแต่พี่เมื่อของเพราะว่าให้มันหนึ่งหนึ่งได้มาบ่มีติบใส่ก็ลืมบ่ได้เอาติบเขาเข้าไปให้สะอาดแน่จะเริ่มสะอาดนะ
สะอาด
สะอาดมันก็โหลดเอาไป
พังเอาพี่น้อง เครื่องใช้ของซอยอิหยังต่างๆ
หวยบ่วงพวงชาม
ถ้วยบวงก็เอาไปแต่พี่อีก
แล้วก็ว่าเราล่างเมียนอยู่
หากจักส่ำใดส่ำประกวน
เออทำได้
ซอยกันไปพี่น้องเดี๋ยวช่วยเขาก่อนยายล้างใส่มัน
เฮือนมันบ่มีคนอยู่มันก็สิหกเหือสิ แล้วก็ปัดอยู่ดอกเออเราก็ปัดอยู่
ปัดวีแล้วบ่ เพื่อนบัดเพื่อนบ่มีคนอยู่แม่ก็บ่ได้อยู่เฮือนบัดนี้ มีแต่ลุงบ่อยู่ลุงสุขาบ่
ลุงก็ไปกรุงเทพไปหนายังว่าบ่มีใครอยู่นะ
อ้าวแล้วไปเพิ่งมาได้แม่
จักแล้วนอกว่าเราไปจะไปทางปานใด
อ้าวนั่นนั่นบ่
อืม
เราไปบ่ได้มีบัตร
โอ้ติไปทางไหน
ไผบัตรฝากเงินให้เราไปเขานกนะ
ห่วยก็สิแม่นแต่ว่า
เออนั่นนั่น โอ้เพิ่นสิบ่ได้เมียมาอีกบ่เนาะ
ไปเมียมันจะได้ไปกับเมีย
ฮะ เออไปกับของอินนะ
อืม
เออลืม
ออกออกมาแต่บ่อนฝากแล้วก็ไปกรุงเทพ
อินนะ
อืม
เนื้อพันหนึ่งก็บ่กหลายพี่น้อง
ลายลายอยู่ที่สุด
อืมหลายอีหลีสุด
ลายไปก็
ตะกี้ว่าสิซื้อปลา
เนี่ยครูว่าก็แม่นว่าบ่ได้อันนี้ก็สิซื้อป้านั่นแหละ
ยากครอบครัว
เนี่ยกูมาเฮ็ดมาเอานั่นให้มื้ออื่นก็วันศีลแหละ
บัดเอามือฮื้อบัดสิบ่ทันอีกแน่
อืมเอามาเฮ็ดเอา ก็เลยได้กินแล้วก็เลยเอาชิ้นเนี่ย สบายเลย บอกมาแล้ว
ขนาดหมูครอบเคยก็ยังทั้งพี่เฮ็ดให้ เฮ็ดตามฮีตตามโคงกันแล้วพี่น้อง เอาแต่เฒ่าแต่แก่บ่นี่แม่
เอออาสุจะพูดในซาเท่าแก่ ไปหาหลายของบริษัทคอยจะแพง
เขาปูสมดีหั่นแหล้วเนาะ
อืม
ปูสมดีพอเลิศ
เลือกคือ
พอเลิศพอส้มพอปัน
ปานพอเดิน
พอเลิน
ก็สมัคร
ลุงหลัด
รถเขา
เออ
เขาเองกับประตู
เออตะเวนประเดือดกับพี่น้องทางพ่อแล้วเนาะทางแม่แล้วเนาะ
อืม พี่น้อง พอแล้ว
ไปเว้นนะพี่น้องทั้งใด
ทั้งพอแล้ว ทั้งพอทั้งแม่นะคะ
ทั้งแม่ได้แม่ทั้งปลาด้วงได้ กับปลาแวนปลาเตือยนะ
เอาปลาดวงกับแม่เข้ามึงก็ว่าว่าอะไร
กาหันแล้วยังมาแต่ว่าพี่น้องทั้งแม่อันเออเราลืมเออคนละคนพี่บ้า
พี่น้องทั้งพ่อพี่น้องทั้งลุงทุกค้าประกวดแล้วก็เอิ้นย่า
เออเออแม่นแหละเนาะ
แล้วก็ท้องกับน้องกับอัน
ลุงสุขานะท้องกับน้องกับไผ
พ่อแล้วนะท้องกับน้องกับประเวนเขาอันนี้แหละ
เออนั่นนั่นบ่
เขาประเวนเขาอัน ประเวนเขาลุง
เออ
หัวประเวนนั่นแหละ
อืมอืมอืม ปะเวนปะเตือย
เพื่อกับน้องทั้ง
ปู่สมดี พ่อปันพ่อโสมพ่อเลิศลุงหลัด อีพ่อ เจ็ดคนแปดทั้งเจ้า
ประอุ่นหรือว่านุก
ปะอุ่นอนุกสิบเอ็ดคน แต่ละแต่ละบอนมัน เจาะเอาแต่กอ
เขามาขอซื่อๆท่านได้เป็นดอง
อืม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 
แต่ก็เขาก็บ่อยู่แล้วก็บ่ได้ผูกคอต่อแขน
มาผู้เดียว
ไป
มาผู้เดียว
เอาคือมาผู้เดียว
เป็นหัวมันแล้ว
ไปเลยเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจนะ